สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรบ้านๆตามใจบีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมารีวิวการปลูกอะโวคาโดนะคะ อันบ่แม่นปลูกการเพาะกล้าอะโวคาโดนะคะ จากเมล็ดเนาะเออ อันนี้บีกะ มีอยู่สี่สี่ใน สี่สี่เมล็ดนะคะ เพราะว่าอันอื่น ใช้วิธีการเอาไป แช่น้ำ แช่ในน้ำนะคะเออคือที่คนอื่นเขาปลูกกันมานะคะก็ มันกะบ่ได้ผลมันกะเน่าตายนะคะ อันนี้บีก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นการ วางลงบนอัน ดินปลูกเลยนะคะนะคะ โอ้มันก็ขึ้นงามนะพี่น้องโอ้ขอสะอ่อนตัวนี้แห้งนะคะ เพราะว่าบีเอ่อใส่วิธีการที่ว่าที่เบิงเบิงใน YouTube คือกันนะคะ ช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขาปลูกในน้ำเนาะเอาแช่ไว้ในน้ำมาค่ะเออแล้วที่นี่ของบีมันเน่าเนาะบางที่บีก็บ่มีเวลาไปเปลี่ยนน้ำอีหยังเขานะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เขาเน่าหรือบางต้นที่บีแช่น้ำแล้วรากเขาออกมาแล้วก็เขาแตกเขาแตกแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วเอามาปลูกลงดินแบบนี้ก็คือตายนะคะ ก็คือตายก็คือบ่ได้นะคะ อันต้นต้นที่ตายก็เป็นพันธุ์อ่าเอที่ยาวๆนั่นไหมคะเขาเอิ้นอีหยังหมู่เอาให้เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ต้นที่บีแช่น้ำแล้วที่นี่ เขารากงอกแล้ว แต่ว่าตายนะคะ คือมันมันหกพี่น้องสวนข่อย เนี่ยค่ะ พี่น้องต้นนี่ล่ะ มันแทงใบขึ้นมาแล้วเด้ค่ะ แต่ไม่รู้ทำไมเขาตายเนาะอะโวคาโดมีต้นเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นทุเรียนนะคะ อันนี้เป็น เอ่อเก๊กฮวยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งอันปุ่นต่อ มาถึงจุดนี้นะคะ เดี๋ยว พาพี่น้องถือกล้องเลาะสวนมันสิวิ่งก่อนนะคะ ก็เลยตัดมาภาคนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ต้นหนึ่งแต่กะบ่ฮู้ว่า <laughs> นางสิรอดบ่แต่ว่าบีกะคิดว่าค่อนข้างมั่นใจว่านางสิรอดนะคะ เพราะว่าหาก บีว่าเพิ่นได้ลงดินไปแล้วเนาะมันเห็นบ่พี่น้องบ่เห็นเนาะ อืมมันได้ลงดินไปแล้วจังซี่นะบีว่าเธอน่าสิมีความมั่นคงหลายกว่าอยู่ในน้ำเนาะค่ะเนาะอยู่ในน้ำบีบ่ฮู้ว่าแบบอืม มันมัน บ่ได้บ่ได้เบิ่งคลิปต่อไปนะคะ ว่าพอมันงอกออกมาแล้วเขาแช่ในน้ำเลยบ่หรือว่าเอามาลงดินแบบนี้นะคะบีก็เลยคิดว่าเอาลงดินแบบนี้เลยดีกว่าเฮาใส่การรดน้ำเอารดน้ำทุกมื้อ รดน้ำทุกวันนะคะ ก็ จะให้ให้ มันได้แบบนี้เลยนะคะ บีก็เอาเม็ดว่างเลยนะคะ นี่ เม็ดว่างแบบนี้เลยนะคะ ใส่ดินเต็มๆแน่นๆ แล้วก็เราก็วางเมล็ดลงเลยนะคะ อันนี้ก็คืองอกมาแล้วสองต้นนะคะ สองต้น อันนี้ก็เพิ่งแตกแต่ลักษณะอย่างนี้บีไม่มั่นใจว่ามันจะ รอดหรือเปล่านะคะ แบบนี้นะ อืม แต่อันนี้คือแบบเอาว่างไว้เธอกะ ชุ่มชื้นแล้วก็แตกหน่อออกมาแบบนี้เลยนะคะ บีก็คิดว่าฮากเขาคงสิลงไปในถุงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกันนะคะ เพราะว่าอะโวคาโดนี่เท่าที่สังเกตเบิ่งบีว่าฮากเขาสิออกมาก่อนแม่นบ่คะออกมาก่อนลำต้นอีกเนาะฮากขาวๆหน่อยๆเพิ่นก็สิแทงลงมาสินะคะ จากที่บีเอ่อเลี้ยงในน้ำแช่ในน้ำนะคะก่อนหน้านั้นนะคะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องบีว่าสำหรับบีแล้วบีว่าวิธีนี้ง่ายกว่าการแช่น้ำ หรือว่าบีแช่น้ำแล้วมันอาจสิแบบบ่ได้เปลี่ยนน้ำดูมันอาจสิน้ำเน่าเนาะพี่น้องมันอาจสิแบบตายก็ได้จังซี่นะคะ แต่บีว่าใส่ดินปลูกมันง่ายสำหรับบีนะคะ ไปสิเอาวิธีนี้ไปใส่กะบ่ว่ากันนะคะ ได้เลยนะคะจ้ะข้างๆกันก็เป็นเก๊กฮวยนะคะ เก๊กฮวยนี่บีชำแบบไม่ได้ใช้ถุงครอบนะคะ ก็คือเสียบเสียบลงไปเลย ก็รดน้ำแล้วก็จะเอาเก็บเขาไว้ในที่ร่มนะคะ แต่อันนี้คือเขาติดแล้วค่อนข้างติดแล้วนะคะ บางถุงก็ยังแย่ๆอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าติดแล้วนะคะติดง่ายเนาะอ่าประมาณนี้นะคะ กะมารีวิวกัน เพาะต้นกล้าอะโวคาโดนะคะ ได้ต้นหนึ่งแล้วก็ดีใจละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่น้องแค่นี้ละค่ะ ผู้ใดสนใจก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ